ไม่ต้องเป็นข้าราชการก็มีเงินบำนาญได้นะครับโดยท่านลงทะเบียนเข้าเป็นสมาชิกออมเงินกับทางกองทุนการออมแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับหรือว่ากอชนะครับท่านออมเงินรายเดือนและภาครัฐก็จะสมทบเงินออมให้บางส่วนนะครับและเมื่อท่านเกษียณอายุนะครับก็จะได้รับเงินบำนาญเลี้ยงชีพเป็นประจำทุกเดือนนะครับตามเงินออมที่ท่านออมไปในแต่ละเดือนและเงินสมทบที่ภาครัฐสมทบให้กับท่านนะครับโดยประชาชนที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปก็สามารถสมัครเข้าออมเงินกับทางกองทุนการออมแห่งชาติได้แล้วนะครับโดยติดต่อสมัครได้ที่ ไลน์ ของกอชนะครับ แอท เอ็น เอส เอฟ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันของทางกอช หรือว่าถ้าไม่สะดวกทางระบบออนไลน์ก็สามารถไปติดต่อที่หน่วยลงทะเบียนกอชได้ทั่วประเทศนะครับซึ่งประกอบด้วยที่ว่าการอำเภอนะครับสำนักงานคลังจังหวัดสถาบันการเงินชุมชนนะครับตัวแทนกอชประจำหมู่บ้านธนาคารธกสธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารกรุงไทยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับรวมถึงที่ไปรษณีย์ไทยที่สหกรณ์ชุมชนนะครับรวมถึงเซเว่นอีเลฟเว่น เทสโก้โลตัสตู้บุญเติมและเครือข่ายรับสมัครทั่วประเทศนะครับก็คือสะดวกไปลงทะเบียนออมเงินทางไหนท่านก็สามารถเลือกไปลงทะเบียนออมเงินทางนั้นได้นะครับสามารถติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนนะครับโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ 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 กองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่ช่วยเหลือประชาชนในการออมเงินและมีเงินไว้ใช้ยามเกษียณอายุครับ